วันนี้เราไปไหนกัน
คลองรูด
ทำอะไรอ่ะ
ไปน้ำ
เล่นน้ำเหรอ ที่ไหนครับ
คลองรูดคลองรูดครับ
เอาไปกันเลย
Let's go ทำเด็กเจ๊ๆหน่อยนะ
คิว คิวถึงไหนแล้ว น้ำใสมากเลยครับ พี่คิวใส่ถุงเท้าด้วยเหรอ ทำไมต้องใส่ถุงเท้าก่อนลงน้ำอ่ะ อ๋อมันลื่นเหรอพร้อมแล้วยัง ไปเลย เขา
คิว ข้าวโอ๊ตสนุกไหมครับวันนี้
สนุกมากเลยครับทำไมพ่อพามาเล่นช้าจังเลยครับ เร็วมาก
วันนี้เล่นวันนี้เล่นที่ไหน
คลองรูด
สนุกไหมครับคิววันนี้
เดี๋ยว
สนุกไหม
ได้
เล่นที่ไหนวันนี้
คลองหลุดคลองเรา
สนุกไหมวันนี้
สนุกครับ
มาเล่นที่ไหนวันนี้
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
มาเล่นคลองหลุดครับ ไปกลับบ้านกัน
ค่ะ
อย่าเพิ่งนะครับ
บ๊ายบาย
ผมบอกเลยครับไม่กลับครับผม
บ๊ายบายใครที่มาที่นี่อ่ะพ่อคุณอ่ะ
เออไม่กลับครับผมไม่กลับผมไม่กลับ
จะให้เล่นเร็วมากเลย พ่อคุณจะให้เล่นเร็วมาก ไป let's go
อะไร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  มันล้างกันมาอีกเนี่ย ได้ถือกระเป๋าอยู่
อืม เป็นการส่วนตัว
ที่มาเนี่ย
<laughs> อยู่กับ